Roblox Pressure นั้นอัปเดตมาใช่ไหม ก็วันนี้นะ เราก็กลับมาเล่นเหมือนเดิม ส่วนมากถ้ามาเล่นแบบแบบเกี่ยวกับประตูเนี่ย ส่วนมากจะไม่ได้ยินเสียงตูหน่อยนะ จะได้ยินแต่เสียงเกมนะ เพราะว่า ตูก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงผีเหมือนกันอะ ได้ยินว่ามันอัปเดตมาไกลแล้วกันเราก็จะลองเล่นไป สวัสดีครับ เราจะเล่นสี่คนบอกว่าน่าจะมีคนมา สี่มันน่าจะไม่มีคนมาไอสัตว์ จะหาคนได้ปะเนี่ย การที่ผมมากลับมาเล่นเออแบบนี้อีกรอบเพราะว่า แบบมันอัปเดตมาไกลแล้ว มาเข้ากันเลย มีของเล่นแล้วมีของเล่นแล้วเตรียมฟังนะ ไอ้เหี้ยปืน โอเค เงินสองร้อยซื้ออันนี้ดีบ่บ่ดีกว่า เพราะเรานั้นจะเล่นแบบตายแล้วก็เล่นใหม่ด้วย เพราะว่าน่าจะมีคนมานะ แต่ไม่มีกูไม่เป็นไรเล่นคนเดียวก็ได้ปะกูเหงาก็ตามไอ้สัตว์ไหม มันจะมีคนใครเข้ามาบ้างวะเนี่ยโอ้ ท้ายตูก็ต้องมาเล่นคนเดียวแบบเงาเงาว้าว This is a game อะไอ้เหี้ยไหม โอ้โหเงินเรามีสามพันแล้วทุกคนโอ้โหอ้าว เออ ซื้อแชทชีชอนไหม อ่าชื่อก็ชื่อแบทชีชอนก็แล้วกัน แบทแบทบีคอนเออแบทแฟตบีคอนเออ ไม่ไม่ได้เล่นนานก็ประมาณนี้แหละ งั้นกูจะกระตุกขนาด ถูกทำเครื่องเส้นทางทำงานถูกทำเครื่อง โอเคกูไม่อ่านคำไหนหรอก บางคำกูก็จะอ่านนะ โอเค สวย โอเค เราจะไปกันแบบเร็วๆเลยฮะ speed ดอไอ้ speedrun
With the performance I've seen from you so far,
โอเคหุบปาก
I totally understand.
อู้ปรับใหม่โอ้โหกูดูไม่ออกเลย เออมันทำยังไงวะ อ๋อ อ๋อ โอเค เกมปรับใหม่หมดไอ้เหี้ยกูก็เลยไม่เข้าใจอ่ะ น่าจะปรับใหม่หมดอ่ะ อัปเดต สี่จุดห้า มั้ง ได้ยินว่ามันอัปเดตมาเยอะมากรวมถึงกับดัก แถวๆประตูไม่ก็พื้นอ่ะคันเราก็ต้องระวังส้นเท้าหน่อยนะ ฝีมือยังเหมือนเดิมแต่ข้อเสียคือ กูจำไม่ได้ว่ามันแบบ มันอัปเดตเชี่ยอะไรบ้าง โอ้อันนี้พื้นที่ใหม่หรือเปล่า เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย แน่ขอเพิ่มเสียงแรงๆกันนะ ชิวๆไว้ชิวไอ้สัตว์นะ ฝีมือเหมือนเดิมนะ ข้อเสียคือเกมมันดูแบบออกกระตุกกระตุกหน่อย โอเคเราไปสนใจเงินละไอสัตว์ไปต่อละ เจี๊ย ว้าโอ้ยเฮียแมง เฮ้อไม่มีประตูหลอกใช่ไหมเฮ้อ โอ้ยแมงเอ้ย แตก โอเค เกลียดห้องแบบนี้มากที่สุดเอาได้แล้วดีกว่า อ่ะงั้นมีคอนเทนต์ละ ห้ามเล่นตาย ถ้าเล่นตายปุ๊บจบเลย อันนี้คลิปกลัวจบ คลิปเดียวป่ะ สี่ ชิบหายละ ตรงอย่างเดียวฮะ โอ้เสร็จ เก็บเงินหน่อยก็แล้วกัน เฮ้ยเราก็ยังไม่ได้เจออะไรใหม่ๆอยู่นะ แต่ว่ามันกระตุกไปตรงนี้วะ แม่งเกมกูจะกระตุกขนาดนั้นเลยวะ เฮ้อ ไม่เป็นไรฮะแอบอยู่ตรงนี้ก็ได้ ไม่ต้องการตู้ฮะ เราไม่ต้องการตู้ฮะ ใช่ฮะกูไม่ต้องการประตู แน่นอนว่าถ้าแม่งมันมีห้องแบบเนี้ย บอกเลยกูต้องหากุญแจ โอ้แต่เกมมันก็แหลกเกิน เอออยู่ไหนวะ แทนที่กูจะซื้อไฟฉายมา ประตูนี้ใช่ปะ น่าจะใช่ ดึงดึงดึง ดึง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  ดึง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  ดึง ที่ เกลียดที่แบบนี้มากที่สุดละ โอเคไปตรงไหนต่อวะ เออ ตรงไหนต่อวะ ด้านบนเนี่ย อ้าว แม่งเอ้ย อยู่ด้านไหนวะ อันนี้เหรอ อยู่ไหนวะ โห ไหนวะไอ้สัตว์ มาตรงนี้เนาะอ่ะแล้วก็ไปไหนต่อ นี่ หาแป๊บ ด้านไหนต่อวะ มาตรงนี้ปุ๊บ สักด้านไหนวะ นี่ปะ หาไม่เห็นแน่สัตว์ กูจะคาอยู่ติดแต่ตรงนี้เนี่ยนะ แม่ง ไหนว่าทางเข้าวะ นี่เหรอ น่าใช่ อันนี้แน่นอน จะหาเจอเย็นแม่ง โอ้ เฮ้ย ไฟกระพริบด้วย เชี่ยเลยวะ ขากูก็ชาเออดี เมื่อกี้ตัวยังวะ โอ้กูต้องมาดำน้ำโง่ๆอีกละ เตอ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  เตอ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  ของดี โหแต่ไม่ได้ยินเสียงสตาร์ทรถอ่ะโอ้โห นั่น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 ไหนเฮ้ย ยี่สิบแปด แม่งไม่ได้เสียงเน่นเน่นเน่นขอเพิ่มเสียงแรงๆก่อนพออยู่ในน้ำไม่ค่อยได้ยินเสียงผีสักเท่าไหร่ โอ้ยสัตว์กระตุกเกิน เชี่ยเลยเนี่ย เว้ย
A shame to see it end like this. You'll get the hang of that one eventually.
โอเคฮะ ตอนปิดคลิปฮะเรามาดูกันว่าไอ้สิ่งที่เราเจอเนี่ยไอ้ปืนลูกโม่เนี่ยมันไว้ใช้ชิดอะไร ซึ่งปืนลูกโม่ที่ถือได้ปืนลูกโม่ หายไปเลยเว้ยแล้วผีมันก็มาแทง จ้วงไงเฮ้ย แล้วผีมันก็มาพอดีแล้วช่วงหน้าเราได้อาชีเมนต์ด้วย หมายถึงเออเป็นเงินตานะเหรียญตา ไหนว่ามันปลดล็อกเชียอะไรได้บ้าง เสียชีวิต อันนี้แบบเกี่ยวกับ เป็นเสียชีวิตใช่ไหมชัยชนะ เป็นแบบ ความท้าทาย สิ่งที่กูได้นี่คืออันไหนวะ ไหนวะอันนี้เป็นแบบ แบตเตอร์ อ๋อนี่เหรอ นี่โอ้โหสิ่งที่เราได้ฮะ โอ้โหแม่งอยู่ล่างสุดเลยกูกูจะเลื่อนลงได้ไอสัตว์ โอ้ก็ถึงว่า ก็ดีอยู่สำหรับการตายไปเมื่อกี้ ผมก็อัปเดตใหม่ก็ดีนะฮะ ส่วนมากความจริงอะมันยังเหลืออัปเดตอีกมากมายแต่ ด้วยความที่กูแบบ ตายเร็วไง ส่วนมากแบบเห็นของอะไรหยิบจับหมดอะไอ้เหี้ย เห็นของอะไรหยิบหมดอะ ขายปืนแน่นแน่นแน่นไหนเหี้ย ปืนที่แม่งต้องหมุนไหนเหี้ย และ กูก็ไม่น่าไปจับลูกโม่เลย ลูกโม่แม่งตอนแรกกูก็นึกว่าแต่มันใช้ยิงผีไอ้สัตว์ ที่แท้แม่งให้ผีมาจ้วงดัก ควายเอ้ย โอเคก็บ๊ายบายทุกคนเลยนะ